สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับ WANNA CHANNEL คือเก่าเนาะพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวโพดจ้า ข้าวโพดที่ปลูกไว้เป็นข้าวโพดเหลือง อันนี้กะสิมาเอาหญ้าออกจากข้าวโพดจ้าพี่น้อง ข้าวโพดกะกำลังสิงามแล้วจ้า นี่แหละจ้าที่ WANNA CHANNEL ได้มาปลูกไว้จ้า ลงข้าวโพดจ้าพี่น้อง เกิดดีดีพี่น้อง งามงามจ้า อันนี้บ่ได้เอารถไถมาไถเด้จ้าพี่น้อง ขุดเองเลยจ้า ขุดเองเฮ็ดเองจ้า ใช้แรงงานเจ้าของนี่แหละจ้า ขุดเอง เพราะว่าต้นทุนหน่อยเนาะพี่น้อง นี่จ้า ขุดขึ้นเองเลยจ้า ขุดเป็นแปลงเป็นแปลงจ้า เฮ็ดเอง ทำเอง พอขุดแปลงเสร็จแล้วเนาะพี่น้อง ก็เอาเมล็ดมาลงจ้า แล้วก็เอาฝุ่นฮองจ้า เอาฝุ่นกบข้างหน้าจ้า พอเอาเมล็ดปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาฝุ่นขี้งัวเฮานี่แหละจ้า เอามากบทางเทิงจ้า เกิดดีดีเด้พี่น้อง กำลังเขียวจ้า มื้อนี้กะสิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ พามาเบิ่งข้าวโพดจ้า แล้วก็สิมาเอาหญ้าออกนำพี่น้อง หญ้าแบบนี้จ้า เกิดดีดีพี่น้องเนี่ยจ้า เกิดดีคักหลายจ้า ก็ได้เอาหญ้าออกไปแน่แล้ว มีบางส่วนจ้า ที่เอาออก จ้าพี่น้อง เกิดดี แล้วก็มีปลูกใหม่จ้า ปลูกใหม่ไปอีก กำลังขึ้นนั่นจ้าพี่น้อง เนี่ยจ้า ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้าพี่น้อง ต้นทุนหน่อยเนาะพี่น้อง เนี่ยจ้า พอเวลาเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ก็ปลูกนี่ล่ะจ้า ปลูกอยู่ไฮ่นาจ้า เอาตอเฟียงออก เอาตอเฟียงออกแล้วก็ขุดเลยจ้า ขุดปลูก ค่อยเฮ็ดไปจ้าพี่น้อง มื้อละนิด มื้อละหน่อย ก็สำเร็จเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าได้ ก็ถือว่าดี นี่ละจ้าที่WANNA CHANNEL ได้มาปลูกไว้ก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า นี่ละพี่น้องที่ปลูกไว้ เอาหญ้าออกจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะจ้า คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้WANNA CHANNEL แหน่เด้อจ้า คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า